สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ ลุงป้าแวะมา
ข้ามเตา
เยี่ยมนะคะ ดูอาการย่านะคะ
บ่ได้เลย
ว่าย่าไม่สบายนะคะ
จังไดล่ะ
โอ้เรื่องแค่กีฬาสีอยู่
เออ
เออเขาปิดมือนี่ละ
เอาไปเทอมบ่
แต่ว่า
บ่นะถ้าจะสอบนะ
ปิดอันนั้นมันแหมครับ
ฮะ
อีหยังก็
จะเป็นมือใดดอกเข้าเจ้าค่ะมันเตรียมอยู่หลายมือแล้ว
แข่งกีฬาแข่งกีฬา
มือนี้ล่ะ
เอาไปใส่ละไฟพ่อบอกว่ายังไม่เยี่ยมแม่ไปว่า
เออ
ฮันเดเกิบแล้ว
เหียจักมันยังอ้อมใส่อ้อมขัวอยู่
จังว่าหั่นแหละ
มื้อเช้าก็เทศไปกันหนึงหมดได้มื้อเช้า
ฮอนเขาสิมาสิหุงให้เล่า
มัน เฮ็ดแต่
ป้า
จังว่า
ให้เรื่องให้ปวดหัวก็เทศไปหลายกันอยู่
กินข้าวเหนียว ปูก็ได้
มันมีพ่น
คือฮ้อน
จะจมอย่างเรา
ฮะ
จะจมอย่างเรา
เดี๋ยวผมขึ้นไปไล่สด
อืม
ไอ้สดตะลงตะลียังกับบ่รู้เพิ่นบ่ฮู้เรื่องหูเล่าเว้าโอ้ยก็กัน
โอ้มา
ก็กับบ่ฮู้เมื่อนะ
น้ำกันทางนี้เนาะ
เพศแต่เศร้าเลย
ยาว่าอยากไปอยู่หั่นละมันหักค่านี้เนาะก็
เฮ็ดแต่เช้า
อืม
ขึ้นบุญก็ได้
เจ้าบ่ได้ไปวัดบ่เบะ
แต่ว่าบอกบอกไปนี่แหละ
โอ้เจ้าไปวัดนี่เนาะเออ
ก็ไปนี้
เออ
เอาเบิ่งแล้วเศร้าไข่แล้วก็เมื่อแล้ว
เออเศร้าแล้ว
เฮาก็ได้คำละว่าไปวัดแล้วเศร้าไข่แล้วก็
เศร้าจนเนาะไปฉีดยาวาดนี่
แล้วก็เศร้า
นอนอยู่สองมือเจ็บกระดูกนี่ล่ะเฮ็ดเวียกและเฮางานอยู่บ่ได้เศร้า
ย่างอยู่นำมื้อนี่แหละ
เบิดมือนี่มันแรงมากสี่โมง
ย่างบ่ได้เศร้าย่างจงกรมบ่ย่าง
เดินอยู่เลาะแถวนี้
เฮ็ดเวียก
เดินจงกรม
มันเขาวัดเขาว่าเลยมันเขาวัดเขาว่าเดี๋ยวปกติย่างจบผม
ย่างมื้อเช้าบ่แง่เพราะว่า
เอา
จักเป็นย่าง
เริ่มแรก
ระบบแบงแบงเอาระบบ
เฮ็ดหยัง
นะกะ
แบงไม่เอาระบบ
จับสอบเข่าแล้วเข้าไปนอก
หมอเป็นหยัง
มันบ่ได้เมื่อเอาแปรน่ะจักยามใด
แบงเอามาเลยไปเอามาจากควงไป
เออขนาดที่
ใส่
เอา
โอ้
ไปตัดน่ะ
ไปแล้วเอาไปขึ้นรถมันน่ะหลับไป
เอาแปร
เรียบร้อย
มันก็เฮ็ดคลิปฝันฝันมากันตากแห้งไว้ให้แม่ตัว
ฮะ
ก็เอาไปแจกผู้เฒ่าแค่ผู้เฒ่าหมู่บ้าน
ลาไปแจกเขาบ่แม่นสิเบิดแล้วบ่
โอ้ไปแจกเขาบอก
มันจะเหี่ยว
อืม
บอยขอยขึ้นได้บุญหลายต่อแถวบ้านเนี่ย
จังหวะ
เออ
ซื้อมาค่ะมีผ้ามีผ้าแจกเบิดบ้านละบ้านเนี่ย
มันอึดเด้บ้านวังเยี่ยมบ่มี
มันอึดบ่
อืม
มีหลายเป็นแจกอย่างเดียวปู๊จะเป็นแม่
โอ้เรา
บ่มี
กระดูก
แจกได้เราบ่ได้
ก็บ่มีเด้อ
แม่กระดูกแจกเป็นแจก
ขายเด้ อืม
แถวบ้านข่อยหาล่างๆก็ขายมาไอ้หน่วยละ10บาทพุ่น
บ่
เออหน่วยน้อยๆหนึ่ง
หน่วยน้อยๆบัดนี้
อ๋อเหมือนหน่วยใหญ่ได้บ่เนี่ยน่ะไอ้พวกมึงกันแจกว่าเป็นซื้อมาเบิดเลยมาแจก
อยู่ว่านอนนั่นเจ็ดหน่วยห้าสิบบาท
นี่เด้นี่เด้ซุปโตสิเอาไปให้ผู้ใดก็ได้
อ๋อ
มีแต่เนะไว้
โอ้เป็นมัด
โอ้
เรียบร้อย
ถุงไว้เป็นน่ะป้าแบ่ง
ค่ะ
โอ้
สรรปันส่วน
ลาเตียงแบ่ง
แบ่งสรรปันส่วนเรียบร้อย
ไปทำบุญ
โอ้ ย
ถุงน้อยๆก็เอาละ
ห่อเข่าเนาะ
บ่แม่นธรรมดาเด้อเรา
เตรียมเอาไปเตรียมเอาไปแจก
เออ
ทำบุญ
ถุงน้อยๆเอาไปฝากไม่
จะเอาไป
เตรียมเอาไป
ย่อย
แจก
แจก
เออ ผู้เฒ่าเขี่ยหมากแล่นี่ดิ
ๆขอบคุณครับ
อ๋อแจก
ถุงน้อยๆไปฝากไม่ย่อยๆละ
มาท่านเอาไปใส่ดอก
แขวนมาให้เตรียมถุงอันนี้พี่น้องเอ้ย
โอ้ยก็งามันเนาะตัดออกถังหนึ่งผุดผุดผุดขยะ
เอางามันบ่ โอ้ โหดโพดละงามัน
แจกต่อ
เออ
แอนความ
ทำบุญต่อ
เพิ่นได้มากๆแล้วเพิ่นก็เศร้าไข่ตัว
ครับ
อืม
อะไรเห็นหมากแล้วก็ลุกไป
มัดมัดถุงมัดถุงเตรียมแจกว่าดีไหม
มันบ่มีเด้
จมอยู่ข่อยว่า
บ้านเฮามันเป็นหมากหลอ
ไข่ ไข่เป็นญาติแม่ยาบ่ได้มีเกี่ยวเพราะว่า
เออ
แต่ที่ฟัง
เฮือนแม่ยามัดถุงแจก
เอออยู่ผิดอยู่
พอไปกับ
บุรีรัมย์เขาสุรินทร์
มื้อแรกมันเขาไปเฮ็ดคลิป
อืม
เขาใช่ไหม
ฝันอันฝันตายแห่งไปให้แม่ย่อยเด้อ
แล้วก็โทรไปฮะเดี่ยวเลยหลายไปก็หลาย
เสี่ยวไปแช่ตู้แช่เจ้าน่ะ
มันว่าเบิดแล้วโทรมาโหลด
เอา
ส่งมาให้แล้ว
ตู่ใส่ยังแพ้ตู่กันอยู่
จมอยู่
เอาเพราะว่าถ้าแช่มันอยู่
เป็นอย่าง
อุ้ยฮ้อนคัก
ได้เป็นอาทิตย์
เริ่ม เว้าไปทันทีบัดนี้
เอา
ในท้องมันก็ยัง
น่าเอาในถุงนั่น
เออ
โอ้ยสมกันนะเจ้าแม่ก็ลูกเนี่ยปวดโพด
เออเอาในถุงนั่นใส่ให้เรานั่นเออตัวนี้มันอยากอันนั้น
แม่นอีหลีแหล้วมันลงกำตัว อันนี้มันแก่
เอาไปเบิ่นรถไม่ย่อยไม่ยากหรอก
เอาเราเอาของพี่
เอาอีเวหันแล้วนี่เอาออกมาให้เบิด
เออ อันนั้นแหละแล้วเอาไว้เคี่ยวเรา
ฮะ
ผมซื้อไปให้เราซื้อ
อันนี้อีเวแยกไว้
โอ้
เออนะมันสิ
อันนี้ไปจะกินเองบ่
เออมันเอาไปไหนเกี่ยวเองนะฮะ
พวกนะแจกมัดถุงมาแจก
คนพระเจ้ายังให้ในอีเวจะไปขายเหรอ
มันมันมีอันอันอ่อนปะเต็น
เอาให้แม่ย่อยๆสาม
อ่า
อันหน่วยยาวๆน่ะมันอ่อนข้าง
หน่วยเนาะ อ่าเอาเอา
เออหาลาแบ่ง
ในมันอันนั้นบ่
ไอเรา
ปันกัน
ได้นะ
เรามา
เออ
มาเหนียวอันแก้เลือดอ่อนมันดี
อัน
เอาก็อันนี่ละมันหนาเต็ม
อันพอดีอันพอดี
อันนี้ของยายผ้าให้เด้อยายย่อยเด้อ
นี่นะ
อ่อนคักมันบ่เคี่ยวบ่ได้
ให้ผ้าค่ะอีกสามหน่วย
ว้ายมันเน่าตัวนี้พี่
มันเหี่ยวต้องเอาไปฝาน
เนาะ
ฝานฝาน
มันถึกแดด
บ่ฝันก็บ่ได้นี่มากยัง
มาอันนั่น
ในมันเน่ามันอ่อนโพด
เอาไปเอาไปพึ่งออกสิ
มันอยู่ในถุง
ไปพึ่งเด้อไปเผยนี่
เอาไปฟันละเกี่ยวโลดผู้ใดเกี่ยวให้บ่เคยเกี่ยวผู้เดียว
เอา เอาไว้บัดนี้ปืนไข่ละบัดนี้
เออตื่น
โอ้ย
เออได้มากก็เพื่อน
แล้วไปได้แล้ว
เคี่ยวเคี่ยว
ใครแล้ว
ทำบ่ลูก
เบิดนี่ใครใครก็บ่เข้าไก่
ถ้าหูจังสี่ ถ้าหูจังสี่ใครจะโดนแล้วเหมือนกันดีว่าได้มากเนาะ
เนาะเพิ่นว่า
เนาะ
ลามาว่าอีเวนอนแหน่จักมือจักทอง
นี่หยัง
ให้นอน
อ่าลูกสาวให้นอนจน
นอนละบัด
เสีย
ได้บอกให้นอนแต่มันดุนะ
จะไปดูหลายว่า
เสีย
เจ้าเนาะ
แต่ผู้ใด
ลูกสาว
อืม
มากก็จะเป็นไปเนาะยาว่า
โอ้ ไปฮู้แล้วพญพ่นดุย้อนไผย้อนเจ้าอยู่แล้วเนาะ
โอ้ยว่ะ
อ๋อนี่ก็บ่เศร้าบ่แง่บ่คืนตัดหญ้าจนดึกจนดื่น
เมื่อย ตูน ตูนก็ห้องไปกินเขา
ให้เพิ่นพักผ่อนบอกแล้ว
ข้าวต้ม เออ
นอนอยู่เด้อ
เอาแล้ว
บ่ขยันโพดขยันโพดจนลูกได้บอกให้นอนพี่น้องเอ้ย
เขาว่างแล้ว เฮ็ดน้ำมันนี่แหละเมื่อย
บ่เป็นหยัง
แม่กินก็อยากตีแหละเดี๋ยว
คู่กรรม
ตาม
คู่กรรม
คู่กัน
เออ คู่กัน
คู่กัน
คู่กัน คู่กรรม
แมน
อืม
กิหลีเนี่ยเป็นกรรมค่ะ
กินกินแต่ป่นกบบ่เบะแล้วเบื่อแล้วบ่
เออเมื่อยอีหลีเมื่อยจนนอกก็ยังว่าโอ้ยเราไปบ่ได้แล้วนอกแล้วว่าซั่นหมู่กายไปนะ
ห่านว่าไว้พื้นเราเราไอได้เด้อน่ะ
เอาข้าวต้มมาให้ถุงบักยัง
เขาก็โทษแล้วไปย่างกับไปหาเพิ่นแล้ว
เอาข้าวต้มอยู่ในนั่นเนาะพากันเมื่อแล้วบ่เฮาเฮาก็มา
ฮะ บ่ข่อยไปต่อข่อยไปต่อตรงนี้นะเมื่อตรงนี้นะ
ไป
โอ้ไปห่อเอาแล้วอยู่บ้านภาษา
อ๋อทุบเอ้าเมื่อกี้จะไปไปห่อข้าวต้มบ่
แม่น
เออ ขนมมก
ว่าสิยกมาบดซึ่งกูดิ
คือคือคือมาจากห่อเอง
ฮะ
เขาเจ้าห่อไปหยัดเอาในซึ่งเขาเจ้า
แม่
เออ
เขาบอกแม่นก
มกหน่อไม้
ตอนแรกว่าสิยก
ไปตี
ยกคอนซึ่งกูล่ะ
ป๊อประสร้างเลยคุณ
พระเจ้าบ่ไปนี่แหละก็
มกหน่อไม้ให้
ห่อเองบ่เป็นมงละไม้ห้อง
อืม อืม
มกน้ำไม้
มองไม้
มีมกน้ำไม้ครับ ขนมมก
บ่ได้มกน้อยเด้มกหน่อไม้มกบักใหญ่บักใหญ่พู้นแหล้ว
มกบักใหญ่เลยอะ
ว่า
พยายามว่าจะเดินทางนะ
สบาย
ค่ะลุงก็จะเดินทางแล้วนะคะ
ผู้ผมกติเดินทาง
บ่ก็มาเอิ้นได้เดียวนี่
เดินทาง
ไปใส่
ก็ว่าบ่สำบาย
สามสี่มือติด
หมูเอิญไปใส่อีก
เศร้าแล้วว่าเอิ้นไปหันไปนี่หั่นล่ะ
จัก
เพราะว่า
จะว่าบ่เป็นแต่ว่า
เสียไปไปได้มาสั่น
นะ
ไปไม่ต้องขาดงานมาสั่นเลือกเอา
ล้างถ้วยล้างจานนั่น
ไปแล้ว ไปแล้ว
ไปต้องล่างงานมาสั่นว่ะเดี๋ยวไปเดี๋ยว บอกว่ามันโทรถามที่ไปไทยบอกเปรียบบ่นี่ย่างได้คนวะ
ไปเรื่อยๆบอก
ไปใช้กับพวกบอกกันเนาะคือ
อืม
คนอยู่ดีมีแฮง
เศร้าไข่แล้ว
บ้านนี้ก็ยังบุญเขาประดับดินเนาะ
บุญข้าวสาก
บุญเขาถามบอก
อันนี้ตัวประดับดินค่ะลุงพันธุ์นะคะ
ทั้งหมูมัน
แอดชิดนะคะ ก็จะเดินทางกลับจำปาดงนะคะ ปาดฮ้อนแท้เนาะบ่แดดแต่ฮ้อนเอ้า จะมาแต่โดนแล้วบ่เบะ
โอ้ยของกะมานี่ล่ะจะว่ามาแบบเขาบ่ได้เก็บเนาะ
บ่
เลยเอาข้าวเหนียว
ไปแล้ว
กินเขาวทางหลัง
ไผ
มึงโน่กูบอกมันลงไปนี่อยู่เอาหันไปหลีอยู่ใจใดบุมันสิกินยากเอากูดู
เดินทางกลับกันแล้วอ่าลุงพลป้าแตนก็
บอกกันหน้าตอนนี้เนาะเฮาบ่ลาคนเนาะ
โอ้ยเข้าเมื่อทางพุ่นน้ำ
ว่า
พอฟื้นซุ่มปะดาเข้าแอน
ว่า
เมื่อก่อนไปแล้ว
เป็นไผบ่เราคิดบ่
ชิดกับไอ้ปุให้เพิ่นแวะมาเอาขนมหมก กับหมกหน่อไม้
บ่
โอ้ยฮ้อนแดด
ศัพท์มาเบอร์ผมมันบ่มีเสียงเนาะ
เออ
โทรมาเบอร์เพิ่นมานี่
นาน
เอ้อว่า
ได้การเลย
พักบ้านหยังบ้าน
โดนจมบ่บัดนี้
เออ
เออ
บอกให้พักกินแล้ว
เออ โทรบ่อยากรับบ่บัดแต่แท้ปิดเสียงไว้แม่นบ่
เออ อยู่ในวัดไอ้เนาะยันหาตุ้งตุ้งติ้งติ้งผัดมาสะดวก
เออลุงช่างโทรหาอีกแล้ว วันนี้ที่โรงเรียนนะคะ ก็มีงานแข่งกีฬา จักเขาปิดงานมื้อใดบุ
บ่
อยู่นี่ละแข่งมือสองมือมือจักเขาปิดงานมื้อใด
แล้ว
งานกีฬาสีของโรงเรียนนะคะ FC บ้านวังเยี่ยมเป็นเจ้าภาพนะ ค่ะ ก็ลุงป้าก็แวะมาดูย่าเนาะเพราะย่าไม่สบายนะคะ หายแล้ว คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ อืม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ